ไม่มีแฟนก็ดีไม่เห็นตาย
ใช่ไหมใช่ไหม
นี่คือเบื้องหลังเหรอ
ใช่
วันนี้คือคิวเปิดคิวแรกของกอง Break up service วันนี้วันนี้เราวันนี้เราแปลงตัวเป็นบาร์เทนเดอร์ครับแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นภารกิจแรกในเรื่องที่จะทำให้คนเขาเลิกกัน นะคะ
พี่ออฟเหมือนจะเทใส่แก้วเนาะเหมือน feel เหมือนจะเทใส่แก้วแล้วสุดท้ายมันลดตัวเองอ่าใช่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 มันจะเหมือนแบบจะเทใส่แก้วแล้วก็เลื่อนมา อ่ะปึ้งเขากำลังไหลไปเขาปลดกระดุม
น้ำขาวขาว
คุณจะเป็นแผลเป็นไหมเนี่ย
เป็น แผลเวรแผลกรรม
เลิกยีชีพเชี่ยเนี่ย
จ้างเลิกกัน
หนีบเข็ม
แล้วก็หนีบแล้วก็หนีบด้วยนี่
หนีบเข็มด้วย
แล้วก็นี่ยกขึ้นอย่างนี้
มันถ้าเกิดเย็บเสร็จจะต้องตัดอย่างนี้ออก
อ่างั้นตัดไปเลยไหมครับเพราะอันนี้ต้องเอาเข็มไปทิ้งงั้นตัดเลย
มันตัดเย็บเสร็จแล้วมันตัดไปแล้วเย็บเสร็จแล้ว
เป็นไงฮะวันนี้รับบทเป็นพยาบาลหนุ่ม
เป็นพยาบาลเด็กๆเป็นพยาบาลโตขึ้นมาก็เริ่มเป็นพยาบาล แล้วพอแก่ลงก็เป็นพยาเหี่ยว
ห้าบาทสิบบาทก็เอา
ดารา ถ่ายอะไรกันนะพี่นั่นสิ มาดูเรามาดูเรามาดูอย่าถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปไม่ได้นะคะ
ไม่ถ่ายค่ะไม่ถ่าย
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายยืนดูได้อย่างเดียวค่ะพี่
ฝั่งนี้คนมันตกตกปะ
ขนตาเหรอ
เออตกปะ
ใช่ใช่
นิดนึงอ่ะเอาขึ้นหน่อยดิตรงเนี้ยเส้นช่อสุดท้าย
นี่พี่ออฟทีมเมคอัพ
เดี๋ยวน้องเขาไม่สวย
โอ้
ที่อยู่นี่
นี่ไงสแกนหน้าพี่ได้ จะไม่ใช่โทรศัพท์พี่ได้ไง
วันนี้มาในลุคของ
วิศวกรรมกุย
ฮะ
วิศวกรรม
อ่า
วิศวกรอยู่วะ
ในในแผลโชว์แผลหน่อยอุ้ยไปโดนอะไรมาเนี่ย
โดยหินดีด
เยี่ยมเยี่ยมเป่า ตุ้มคือตีนถีบข้างล่าง
ถูกต้อง
feel เหมือนตำรวจจราจรจับ <laughs> คนขับมอเตอร์ไซค์แบบฝ่าฝืนอ่ะ
คือวันเนี้ยอุตส่าห์แบบเฮ้ยวันนี้ได้แต่งชุดสูทดูดีหน่อยเป็นไงล่ะ
แม่งเอ้ย
น่ารักน่ารักแต่เอาเหมือนตำรวจจริงๆนะ
กูเหรอ
เนี่ยชุดคู่เลยอ่ะกับพี่วินอ่ะ
เท่ปะ โดนจับพี่วินโดนจับ
ไม่มีแฟนก็ดีไม่เห็นตาย
ใช่ไหมใช่ไหม